จะเป็นยังไงเมื่ออดีตทหารรับจ้างต้องทำภารกิจช่วงชิงอาวุธสำคัญก่อนพวกคนชั่วจะนำไปทำลายล้างโลก สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Soulcatcher นำแสดงโดยพี่ออวิสคอฟสกี้ ยาเชคคอมาน และยาเชคโปเนสจาเวก ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่คีแยวกับน้องชายและพรรคพวกกำลังนั่งเรือเพื่อออกไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเอลิซาที่ถูกนายพลจับตัวไป เนื่องจากไปล่วงรู้ความลับของมัน โดยทั้งหมดจะไปพบไกด์ซึ่งรออยู่ที่ชายฝั่ง เมื่อทั้งหมดขึ้นฝั่งก็พบร่างผู้เสียชีวิตมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีไกด์อยู่ด้วย ทันใดนั้นคีแยวก็เหลือไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งฮาบี้หนึ่งในทีมเลยเข้าไปเจรจา แต่หล่อนก็ไม่พูดอะไร เพียงแค่พยักหน้าเป็นสัญญาณให้เดินตามเธอไป หลังเดินมาได้สักพัก ทั้งหมดก็มาเจอกองกำลังของนายพล ซึ่งพอได้จังหวะ คียาวก็สั่งให้แยกกันไปจัดการ จนในที่สุดก็เจอเอลิซา แต่ขณะกำลังจะหนีไปขึ้นเรือ ก็มีกลุ่มคนคลุ้มคลั่งพุ่งเข้ามาเล่นงาน ทำให้คียาวงุนงงว่าคนเหล่านี้เป็นใคร แล้วสักพักก็จัดการทั้งหมดลงได้ ด้านคีแยวเมื่อเดาว่าน่าจะมีพวกมันตามมาสมทบ ก็แยกพรรคพวกออกไปสองทีม โดยที่เขาไปกับฮาบี้และเอลิซา สักพักก็ไปเจอนายพลสั่งยิงอาวุธอะไรบางอย่าง ใส่พื้นที่ที่พวกเขาเพิ่งหนีมา เธอเลยเตือนน้องชายของเขามีอันตราย เขาที่ติดต่อน้องไม่ได้เลยวิ่งกลับไปดู เมื่อคีแยววิ่งมาถึงก็พบพรรคพวกเสียชีวิตกับน้องชายยืนนิ่งอยู่ เขาจึงเข้าไปเรียกน้อง ทันใดนั้นน้องก็พุ่งมาเล่นงานเขา เขาจึงตะโกนและตบหน้าเพื่อเรียกสติ แต่น้องก็ไม่หยุด เขาที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องจัดการน้อง นั่นเลยทำให้เขาเสียใจมาก ด้านคีแยวเมื่อกลับมาหาฮาบี้และเอลิซาก็โทรเรียกคนขับเครื่องบินมารับ ซึ่งทีแรกนักบินก็ปฏิเสธเพราะติดลูกค้า แต่พอโดนขอร้องมากเข้าก็ยินยอม ทว่าขณะจะพาทุกคนเดินไปจุดนัดพบ เอลิซาก็จะไม่ไปด้วย โดยอ้างเธอมีภารกิจต้องทำ อีกอย่างเขาก็ได้ข้อมูลไปแล้ว คียาวจึงตัดสินใจทิ้งเธอ แต่หลังจากหลบหนีมาได้พอเครื่องบินจอด ทั้งหมดก็ถูกตำรวจสากลรวบตัวทันที ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาสงสัยอดีตกองกำลังพิเศษอย่างคีแยวไปทำอะไรที่นั่น และเกี่ยวข้องกับที่สสถูกเล่นงานหรือเปล่า ทว่ายังไม่ทันได้คำตอบ รัฐมนตรีก็มาช่วยคีแยวออกไป ทำให้ตำรวจเจ็บใจมากเลยสั่งให้ลูกน้องจับตาดูพวกคีแยลไว้ หลังคีแยลถูกช่วยออกมาได้รัฐมนตรีก็บอกเจ้าอาวุธนั้นเรียกว่า Soulcatcher ซึ่งแต่เดิมถูกสร้างเพื่อไว้รักษาโรคมะเร็งทว่าเกิดผิดพลาดในขั้นตอนการทดลองและตอนนี้ก็ตกไปอยู่ในมือของนายพล ส่วนคนสร้างคือศาสตราจารย์มาซูพ่อของเอลิซาดังนั้นที่เอลิซาไปที่เกาะก็เพื่อจะไปช่วยเหลือพ่อนั่นเองด้านคีเยลเขารวบรวมทีมเพื่อทำภารกิจให้รัฐมนตรีซึ่งคนแรกที่ไปชวนคืออันเยียมือสไนเปอร์สาวที่วางมือไปแล้วแต่พอเธอรู้น้องชายของเขาเสียชีวิตก็ยอมช่วยแม้จะสัญญากับแฟนสาวไว้แล้วก็ตามที ต่อมาทั้งหมดก็ไปที่ฟาร์มสุนัขเพื่อไปเจอบลูเพื่อนร่วมรบอีกคนที่กำลังทดสอบอาหารสุนัขที่ตัวเองทำขึ้นมาแล้วพอได้เจอกันและบลูรู้คียาวได้สูญเสียน้องชายก็จัดปาร์ตี้เพื่อเป็นการรำลึกให้น้องครับเมื่อรวบรวมพรรคพวกครบแล้วทั้งหมดก็กลับไปหารัฐมนตรีอีกครั้งเพื่อรับสองภารกิจคือหนึ่งเอาเครื่อง Soulcatcher กลับมาให้ได้โดยห้ามให้เสียหายเด็ดขาดเนื่องจากนักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้านำเครื่องมาปรับใหม่จะกลับมาใช้รักษาโรคได้อีกครั้งและสองจัดการศาสตราจารย์ซะเพื่อกันไม่ให้สร้างเครื่องใหม่ขึ้นมาได้อีกส่วนนายพลถ้าไม่ทำให้ภารกิจเสียหายก็จัดการตามแต่เห็นสมควรก่อนบอกพรุ่งนี้นายพลจะขาย Soulcatcher ให้กับนายหน้าชาวแอฟริกันยังโรงหลอมที่ยึดไปโดยไม่ลืมแนะนำสิบเอกที่จะมาร่วมภารกิจกับพวกเขาด้วยด้านคีแยวกับพรรคพวกเมื่อนางหอมมาลงใกล้ๆโรงหลอมเขาก็สั่งให้อันเยียไปหาจุดซุ่มยิงกับนักบินบังคับโดรนดูลาดเลาจากด้านบนส่วนบลูกับสิบเอกให้ไปวางระเบิดโรงหลอมโดยเข้าทางอุโมงค์ลับใต้ดินขณะคีแยวกับฮาบี้ออกไปลาดตระเวนก็เจอรถบรรทุกคันหนึ่งเข้าซึ่งพอจัดการพวกมันได้ก็พบเอลิซากับผู้ช่วยศาสตราจารย์ถูกจับอยู่หลังรถ คีแยวเลยจะพาทั้งคู่หนีแต่เธอกลับบอกพวกมันเพิ่งรายงานไปว่ากำลังนำตัวทั้งคู่ไปที่ฐานดังนั้นทั้งหมดจึงต้องร่วมมือกัน เมื่อคีแยวกับฮาบี้ขับรถมาถึงโรงหลอมแม้จะปลอมตัวได้แนบเนียนแต่คนเฝ้าก็ไม่ยอมให้ผ่านแถมยังขู่ให้ทั้งหมดลงจากรถอีกดีที่ฮาบี้พูดภาษาของพวกมันได้พวกคนเฝ้าเลยอนุญาตให้พวกเขาเข้าไปด้านในซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นายพลกำลังบังคับให้ศาสตราจารย์ซ่อมเครื่อง Soulcatcher แต่ศาสตราจารย์ก็ไม่ยอมทำนายพลที่หันไปเห็นคีเยลกับฮาบี้นำเอลิซาเข้ามาพอดีจึงใช้เอลิซาขู่ศาสตราจารย์จนศาสตราจารย์ยอมซ่อมในที่สุด ส่วนอันเยที่ซุ่มอยู่ด้านนอกก็พบว่าตอนนี้วิทยุสื่อสารใช้การไม่ได้ ด้านนายพลเมื่อเห็นเครื่องยังใช้การไม่ได้ก็โมโหเพราะนายน่าจะมาแล้วศาสตราจารย์เลยขอเวลาปรับแต่งอีกนิดหน่อย ทันใดนั้นนายหน้ากับพรรคพวกก็มาถึงพอดีศาสตราจารย์ที่เป็นห่วงลูกจึงรีบแก้ไขและก็เปิดใช้งานเครื่อง Soulcatcher ให้นายหน้าดูทำให้สัญญาณรอบๆขัดข้องซึ่งครั้งนี้ก็ได้ผลเพราะคนที่โดนรังสีจะคลุ้มคลั่งเหมือนที่น้องชายของคีเยลเป็นแต่นายหน้าก็ไม่เชื่อเพราะคิดว่าเป็นการแสดงนายพลเลยส่งลูกน้องเข้าไปด้านใน นายหน้าที่เห็นว่ามันใช้การได้ดีก็ยิ้มก่อนจะเริ่มการเจรจาครับด้านบลูกับสิบเอกเมื่อวางระเบิดเสร็จก็วิทยุบอกทีมว่าหลังจากช่วยตัวประกันได้จะไปรอยังจุดนัดพบเลยได้รู้วิทยุใช้การไม่ได้ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เอลิซากับศาสตราจารย์ถูกแยกกันนำไปขัง คีเยลกับฮาบี้จึงแยกกันไปช่วยโดยคีเยลไปช่วยศาสตราจารย์ซึ่งก็ช่วยได้โดยง่ายแต่ก็ลังเลว่าจะจัดการดีไหม ทว่าพอได้รู้นายพลจับตัวศาสตราจารย์มาแล้วใช้เอลิซาเพื่อบังคับให้ศาสตราจารย์ทำงานให้มันสุดท้ายเลยยอมไว้ชีวิตส่วนฮาบี้ก็ช่วยเอลิซาไว้ได้แต่ก็โดนพวกมันปิดล้อมดีที่ได้บลูมาช่วยเลยหนีรอดออกมาได้ครับด้านคีเยลเมื่อหนีออกมาด้านนอกก็ดันไปเจอนายพลเข้านายพลเห็นอย่างนั้นจึงเปิดเครื่องขึ้นอีกครั้งจากนั้นก็ยิงใส่เขาก่อนจะชิงเงินของนายหน้าแล้วหนีไป ดีที่ศาสตราจารย์ช่วยเขาเอาไว้ได้ทันเลยโดนรังสีแค่เฉียวเฉียวแต่เขาก็ยังคงคลุ้มคลั่งอยู่ดีแล้วก็ไปอัดกับนายหน้าที่โดนรังสีเช่นกันแต่ด้วยประสบการณ์ที่เหนือกว่าจึงจัดการมันได้อย่างไม่ยากเย็นแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปไล่ล่านายพลโดยที่มีพรรคพวกขับรถตามไปสมทบด้วยเมื่อคีเยลขี่รถทานายพลก็พุ่งเข้าไปในรถและอัดนายพลจะสลบแล้วพุ่งออกมาก่อนที่รถของนายพลจะพุ่งชนรถน้ำมันจนระเบิดจากนั้นเขาที่ยังคงคลุ้มคลั่งก็หันไปอัดทหารที่บรรทุกเครื่อง Soulcatcher เอลิซาเห็นอย่างนั้นจึงรีบไปห้ามแล้วบอกให้เขาหายใจลึกๆเพราะการโดนแค่เฉียดจะแค่ทำให้อะดรีนาลีนหลั่งสักพักก็จะลดลงไปเองหลังคียาวได้สติก็พบนักบินกำลังจะมารับเขาเลยบอกให้เอลิซาหนีไปหลบภัยกับฮาบี้จะได้ไม่ถูกจับส่วนเขาจะพาศาสตราจารย์ไปพบกับรัฐมนตรีโดยทั้งหมดไม่รู้เลยว่าถูกตำรวจสากลตามแกะรอยเมื่อคียาวกับพรรคพวกพาศาสตราจารย์มาหารัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ชื่นชมเขาที่ทำภารกิจนี้สำเร็จ แต่ทันทีที่รัฐมนตรีได้เครื่องควบคุม Soulcatcher ก็สั่งเปิดเครื่องเขาเลยได้รู้รัฐมนตรีต้องการใช้มันเป็นอาวุธตั้งแต่แรกทำให้ทุกคนเจ็บใจมากที่โดนหักหลังโดยเฉพาะคีเยลขณะคีเยลโดนรัฐมนตรีกล่อมให้เข้าร่วมทีมทันใดนั้นตำรวจสากลก็โผล่มา รัฐมนตรีเห็นอย่างนั้นเลยสั่งให้ลูกน้องจัดการ ส่วนตัวเองก็รีบหนีไปพร้อมกับ Soulcatcher ดังนั้นจึงเกิดการปะทะกันขึ้น คียาวกับพรรคพวกจึงฉวยโอกาสนั้นตอบโต้ทว่าโดยที่มีกำลังพลน้อยกว่า นักบินจึงถูกจัดการ ส่วนที่เหลือก็อาการสาหัส เช่นเดียวกับคีเยลที่ไปช่วยตำรวจจนตัวเองถูกยิง ตำรวจเห็นอย่างนั้นเลยช่วยเขากลับ จากนั้นบลูก็พาคนที่เหลือหลบหนีออกมา ด้านบลูเขาพาคีเยลกับอานเยียที่บาดเจ็บหนักไปรักษาที่ฟาร์มสุนัขของตน แต่พอทั้งคู่ดีขึ้นได้ไม่เท่าไร รัฐมนตรีก็สั่งคนมาตามล่า บลูเลยให้ตำรวจพาทั้งคู่ไปรักษา ส่วนตนจะไปช่วยพวกสุนัข ทันใดนั้นฟาร์มก็เกิดระเบิดขึ้น เมื่อคีเยลกับอันเยียได้รับการช่วยเหลือจนพ้นขีดอันตราย ตำรวจก็มาบอก รัฐมนตรีใช้ Soulcatcher จัดการสสหรือคู่แข่งทางการเมือง และทำให้เกิดการจลาจลขึ้น เพื่อที่รัฐมนตรีจะได้มีความชอบธรรมในการปราบปราม และมั่นคงในตำแหน่ง แถมตอนนี้คะแนนนิยมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้านคีเยลเขาเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อที่จะไปแก้แค้นรัฐมนตรี โดยเรียกเอลิซากับฮาบี้กลับมาเพื่อมีทางจะช่วยศาสตราจารย์ได้ ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริง เพราะเอลิซารู้ว่าศาสตราจารย์ซ่อนพิกัดเครื่องไว้ในหนังสือเล่มโปรด ซึ่งพิกัดก็ชี้ตอนนี้ Soulcatcher ถูกเก็บรักษาไว้ที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ต่อมาคีเยลก็วางแผนจะลอบเข้าไปคนเดียวซึ่งอันเยที่บาดเจ็บจนไปไม่ได้ก็ฝากให้เขาแก้แค้นสิบเอกให้ด้วย ส่วนฮาบี้ที่รู้ก็จะไปช่วยอีกแรง แต่ก็ถูกเขาปฏิเสธ ส่วนตำรวจก็บอกจะให้ลูกน้องพาเขาไปส่งที่โรงงานร้าง หลังคีเยลลอบเข้ามาในโรงงานร้างได้สำเร็จ ก็จัดการกับพวกลูกเกอร์จ็อก แล้วตรงไปที่ห้องควบคุม จนรู้ศาสตราจารย์ถูกจับไว้ที่ไหน แต่พอเขาช่วยศาสตราจารย์ไว้ได้ สิบเอกก็โผล่มาและยิงเขาดีที่ได้ศาสตราจารย์ช่วยจนตัวเองโดนยิงแทน ด้านคีเยลเขาตรงเข้าไปจัดการสิบเอก แต่ปรากฏว่าฝีมือของทั้งคู่สูสีกันจึงกินกันไม่ลง มันที่รู้อย่างนั้นเลยแซะเขาเรื่องน้องชายเพื่อให้เขาขาดสมาธิ แต่เขาก็ไม่ลงกลแล้วก็ลอบเข้าไปเล่นงานมัน และโดยประสบการณ์ที่โชคโชนกว่าจึงจัดการมันลงได้ในที่สุดหลังคีเยลจัดการสิบเอกลงได้ก็บาดเจ็บพอควร ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็ไม่รอดพ้นสายตาของรัฐมนตรี เขาที่เห็นมัน video conference มาก็ขู่จะระเบิดเครื่อง Soulcatcher ทิ้ง ซึ่งมันก็ทำทีเป็นกลัวก่อนจะหัวเราะออกมาและยุให้ระเบิดทิ้งไปได้เลย เพราะสิ่งที่มันวางแผนไว้ทั้งหมดสำเร็จผลแล้ว เนื่องจากตอนนี้ประชาชนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัว จึงต้องการความช่วยเหลือ การปกป้อง และคนที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือมันนั่นเอง คีเยลเลยยิ้มออกมาบ้าง แล้วบอกปกติรัฐมนตรีจะคิดนำหน้าเขาก้าวหนึ่งตลอด ยกเว้นครั้งนี้ทำให้รัฐมนตรีงุนงงว่าเขาจะสื่อถึงอะไร จากนั้นภาพก็ตัดไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสากลได้ทำการบันทึกเสียงสนทนาเมื่อครู่ไว้ได้ทั้งหมด รัฐมนตรีรู้อย่างนั้นจึงเจ็บใจมาก ส่วนคีเยลที่คิดว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วนั้น จู่ๆฮาบี้ก็โผล่มาช่วยครับ ก่อนจบ อันเยียได้กลับไปหาแฟนสาวทำให้แฟนสาวดีใจที่เธอกลับมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนรัฐมนตรีเมื่อข้อมูลลับแพร่ออกไป มันก็หนีสื่อกับประชาชนที่มาประท้วง โดยไม่รู้เลยว่า คนที่ขับรถมารับมันนั้น คือบลูที่รอดมาได้ และพร้อมจะแก้แค้นมันแทนสุนัขของตน ส่วนเอลิซาที่กบดานยังกระท่อมหลังหนึ่งก็พบฮาบี้พาคีแยวกลับมาได้อย่างปลอดภัย นั่นเลยทำให้เธอดีใจมาก สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของอดีตทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งที่ถูกจ้างวานให้ไปทำภารกิจลับนำเครื่อง Soulcatcher ที่สามารถทำให้คนคลุ้มคลั่งกลับมา แต่พอทำภารกิจได้สำเร็จกลับโดนรัฐมนตรีหรือคนสั่งการหักหลัง พวกเขาที่เหลือจึงตามแก้แค้นและทำลายเครื่องนั้นเพื่อให้โลกอยู่รอดปลอดภัย ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Soulcatcher หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สี่จุดศูนย์ คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ